สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้แม่ขาวไปตลาดมาจ้ะพี่น้อง ได้ผลไม้มา มีหยังแหน่ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งจ้ะ อันนี้เป็นแก้วมังกรค่ะพี่น้อง แก้วมังกรนี่ กิโลละ 20 บาทค่ะ กิโลละ 20 บาท แม่ขาวซื้อมา เป็นแก้วมังกรสีขาวเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นองุ่นค่ะพี่น้อง เห็นมันถูกเลยซื้อ แซ่บอยู่เด้อค่ะนี่ เนี่ยจ้ะ โอ้ จ้ะ พี่น้องเห็นบ่ สดๆ เลยจ้ะ สดๆ เลย กิโลละ 40 บาทค่ะ กิโลละ 40 บาท หน่วยสดๆ งามๆ กิโลละ 40 บาท ส่วนแตงโมนี่ แตงโมหน่วยใหญ่ๆ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน หนัก ส่วนแตงโมหน่วยใหญ่ๆ นี่ 30 บาทเด้อค่ะ หน่วยละ 30 บาท เจ้าก็สิสุกบ่สุกดอกว่า ผู้ขายเพิ่นก็ว่าสุก ขอบคุณ สุก สุก สุกค่ะ สุก แม่ขาวเชื่อว่าสุกค่ะ เคาะเบิ่งแล้ว เคาะเบิ่งแล้ว สุก สุก อันนี้ก็ 20 บาทเด้อพี่น้อง 20 บาทนี่คืออีหยังติ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งจ้ะ หมดถุงนี่ล่ะ 20 บาทจ้ะ เป็นอันนี้เด้อค่ะ หมากข้อ หมากข้อจ้ะ เป็นหมากข้อ ถุงละ 20 บาท อันนี้แตงโม 30 หมากข้อ 20 บาท รวมเป็น 50 อันนี้ 60 บาท 3 กิโลอยู่นี่ 60 บาท เป็น 110 บาท อันนี้ 80 บาท ทั้งหมด 190 บาทค่ะพี่น้อง เนี่ย กองอยู่เนี่ย 190 บาทค่ะ เนี่ย พี่น้องว่าพอกินบ่ 190 บาท ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี่ 190 บาท พี่น้องว่าพอกินบ่ พอซื้อบ่ แม่ขาวว่าพอซื้ออยู่เด้ หน่วยใหญ่อยู่เด้ค่ะ เนี่ย ลูกใหญ่ๆ สวยๆ ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ผลไม้ซื้อมา 190 บาทค่ะ ทั้งหมดนี่ เดี๋ยวคลิปนี้แม่ขาวเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ